สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน พบพ้อเป็นประจำคือเก่าครับผม มาครับ เมนูแลงนี่ พามาทอดปีกเป็ดครับผมเนี่ย ครับ ตำบักหุ่ง เมนูง่ายๆ ครับผม อันนี้หมักไว้เรียบร้อยเด้อพี่น้อง เหลือทอดอย่างเดียว เดี๋ยวสิมาฝานบักหุ่งตำครับผม เมนูแซ่บๆ ยามมื้อแลง เริ่มเหลืองแล้วพี่น้อง เอ้ย กลิ่นหอมลงมาแล้ว นี่ครับ ทอดปีกเป็ด กับแกล้มยามมื้อแลงเด้อพี่น้อง แซ่บๆ นำกันครับผม เอา อีกจักหน่อยก็สิได้แล้วครับผม ทอดไปเรื่อยๆ ได้แล้ว ได้แล้ว เอา พร้อมเสิร์ฟ ทอดปีกเป็ด เมนูกับข้าวกับแกล้ม เสี่ยเพิ่นนึ่งข้าวเหนียวไว้แล้วล่ะพี่น้อง <laughs>
มื้อนี้เป็นกับข้าวเด้อครับ
เออ เน้นกับข้าว
รู้สึกหิวอะนะ
นี่ครับผม เออ ละ เออ เฮ็ดดีปานร้านอาหารแท้ มีทิชซงทิชชู่ฮอง
โอ้ย คาราโอเกะนี่ เรียกตอนบ่นี่กับบักแตงกวา เออ หั่นกันข้าง
จักบาทวะเนี่ย สิว่า 100 พุ่นน่ะ หรือ 80
80 บ่ขายตัวซุมื้อซะ
นี่ 120
มื้อแต่ 10 ปีก่อนเนี่ย 80 แล้วเนาะ
ปิดแก๊สครับผม เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง เอ้ย ทอดปีกเป็ด
เรียบร้อยยังบักหุ่งครับ
สุดยอด เหลือนี่ครับผม ตำบักหุ่ง อ่ะ เดี๋ยวเสียแล้วครับพี่น้อง ตำโชว์ฝีมือคือเก่าละ
นะครับ ตำบักหุ่งบาดนี้
มาพี่น้องบาดนี้ ตำบักหุ่ง
น้ำตาลซะหน่อยครับ
พริก กระเทียม น้ำตาล
น้ำตาลแล้วก็ผงชูรส
ก็ตำบักหุ่งแซ่บที่พี่น้องเสียเนี่ย
ผงชูรส โอ้ย พ่อค้าเก่าครับ
เออ สุดยอดอีหลีเด้
ตะกี้เป็นพ่อค้านะครับเด้อ พ่อค้าไข่ปิ้งเกี่ยวกับ
ใส่ผงนัวพี่น้องนี่ บรรยากาศ ทอดปีกเป็ดแล้วก็ตำบักหุ่งครับผมนี่ เมนูกับข้าวบวกกับแกล้ม นี่ ข้าวเหนียวเตรียมมาแล้ว ตำพริกกระเทียมก่อนครับผม บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง อยู่หม่องเก่าเนี่ยครับ ใต้ฮ่มบักเขียบนี่
ครับ พริกแหลกแล้วนะครับ อ๋อลูกตัว เดี๋ยวตัวน้ำไม่แซ่บ
ผัดบักถั่วใส่น้ำครับผม หมาดพอขา
คันธุรกิจไปบ่ได้ก็สิตำบักถั่วตำบักหุ่งนี่แหละครับขาย
เออ สมัยก่อน ตำบักถั่วเสี้ยนเนาะอีแซ่บ
โอ้ยมันหยาบ
หยาบบ่มีแล้วซุมื้อนี้หายาก
นี่ก็ปลูกเองเลยนี่รถได้นี่บักหุ่งเนี่ยเองเลยครับเนี่ยบ่ได้ซื้อมาจักอย่างเลยครับ
ผมว่า
บักพริกก็ปลูกเองนี่ครับนี่เก็บมาจากสวนสดๆเลย
ทุกอย่างปลูกเองอย่างเดียว
แบ่งกันไปกิน แม่น ปลูกอยู่ตรงพุ่นนะครับทั้ง ลำละลายพุ่นนะครับลพบุรี
เออเอามาแต่ลำนาลายพี่น้อง
แม่น
พี่น้องอยู่ทางพุ่นนะ
โดนจะไปเก็บมา
เขือเทศลงไป
เกียคือสบวชมาเนาะนี่เนาะเกีย
<laughs> โอ้ซุมื้อนี้พระกำลังดังเด้
ง่ายง่ายกันนี่คนก็เสียกับปานนั้น
<laughs> มีเงินมีทองโอนให้สีกา2 ล้าน3 ล้านเนี่ย วัดบ้านผมซะแหมสารคาม
ผู้บวชอยู่เลยเนาะ
พ่อบวชอยู่เด้
นี่ บักกอกครับ บักกอกมันจะยโสนะครับ
เอ
ดูวันลพบุรีบักกอก
อยามนี้เด้อบักกอกนะ
เนี่ยสองหน่วยใส่ส่งผิดไปได้นี่
หน้าหนาว นะเออตำเข้าไปแซ่บๆเด้อ เอา
ว่า บ่แซ่บบ่เอาเงิน
บ่แซ่บบ่เอาเงินเด้
แม่น
กินฟรีไปเลย
ครับ น้ำปลา
น้ำปลา
มีปลาแดกด้วยครับนี่บ่ต้องโฆษณานะครับแม่เหรียญก็แซ่บเลยครับตำบักหุ่ง
โฆษณา ของตาอิหยังก็
แม่เหรียญ
แม่เหรียญพี่น้อง
โฆษณาเพิ่นนำพร้อม
เออ ของแม่เหรียญเออ
ตำบักหุ่งแซ่บครับ ยี่ห้ออื่นก็แซ่บคือกันหรอวะ
เออ
อ้าวบาดนี้
เอาผมว่าเราสิลืมอยู่ดอกพี่น้อง
ลืมกับพี่
ลืมครับพี่เอาไปเอามาก่อน
ครับหาแต่พี่ว่าพอนะครับพอจะสอน
เออ เอายั่วลงไปบัดนี้ โอ้เห็นแล้วก็น้ำลายแตกก่อนนะ
โอ้กินครับสุดยอดเลยครับ หอม หอมบักกอก
โอ้ โต๊ะพังเด้อ
โอ้ย
ยกทั้งหลังซะ
โอ้ย
เออผมว่าอยู่
นั่งยากเด้อล่ะ
เออ
อืม
มันก็สิคือนะเว้ยมันก็สิแซ่บ อ้อสีสันเริ่มได้แล้วพี่น้อง
ว่าจะสีสันและความแซ่บก็จะมีอยู่ครับ
เออนั่นล่ะทั้งแซ่บ ทั้งนัวล่ะ
พวกข้อปลาแดกก็นี่
เอาซิมมันก่อน
มันจะเข้มเนาะ
เออ
จิ้มมันนะครับ
เอาซิมเบิ่งเป็นจั่งใด
ห่วยพ่อเนี่ย
พอแล้ว พอดีแล้วพี่น้อง
โอ้แซ่บ แซ่บ
โอเคครับผม แซ่บพอดีแล้ว เออกับ ทอดเป็ดเฮาก็คัก อ่ะ พร้อมเสิร์ฟ
โอ้ย สุดยอดเลยครับ
โอเคแล้วพี่น้องเสร็จเรียบร้อย เมนูตำบักหุ่ง ทอดปีกเป็ดมาเด้อบาดนี้ กินข้าวนำกันครับผม มาพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้ว เมนูกับข้าว
มาแล้วครับมื้อนี้หิวข้าวกินข้าวเด้อครับนี่
ทั้งเหล้าทั้งข้าวล่ะพี่น้องควบคู่กันไป
โอ้ แม่น จะค่ำกว่านั้นน่ะ เพราะบ่หวั่นพร้อม
เมนู บ้านๆทอดเป็ดปีกเป็ดกับตำบักหุ่ง
โอ้สุดยอดจริงครับตำบักหุ่งเว้ยคือตำแซ่บจังวะ
เออ
อืม
พอขาเข้าเป็นจั่งซี้ตัวนี้
อืม
<laughs>
ครับเป็ดแซ่บคักเนี่ย ขาโตมันตัดเอาแต่ปีกขึ้นมา บ่กินโตมัน
กินตัวเขาไปแต่ลาบใส่เกี่ยวข้าว <laughs>
ผักพายเลยครับ
สุดยอดพี่น้อง ฝีมือบ่ตกเลยต้น
บ่ตกอย่างว่าเวลาเนาะ คนบ่เผ็ดนี่ พริกนี่
โอ้ยพอแล้ว
เอ้า ดีแล้ว
เสร็จแล้ว
พริกเจน้ำ บ่มักเผ็ดว่ะ เนื้อดีเนาะ ลาเด้
ไอ้โอ้มันแซ่บแล้วก็
โอ้ย
ข้าวเหนียวห่อนเต้น
เหนียวไปหนึ่งแล้ว แต่หน่อยเลยกินทอดเป็ดว่ามันคักแล้วเนาะ แทบจะบ่ได้กินหรอก
โอ้ย
ส่วนมากมีแต่ต้มกินได้หลายใส่น้ำหลายกินน้ำกันได้หลายคน
แม่น
แต่กินแต่จีหัวมันก็จีตีนมันนั่นแหละย่ามเกี่ยวเขา
อืม
ย่ามตีเขา
ตัวนั้นตัวหนึงก็มีสองปีกนึงเนาะ
เออแล้ว ปีกระตัดใส่ต้มเบิด
อืม
มีแต่หัวมันไปใส่กับตีนมัน
นั่นตัว ที่หัวท่าบี
จีหัวถ้าวีจะกลับเรื่อง
<laughs>
มันแซ่บแท้เลยเนาะ
อืม
กินหน่อยๆผู้ใดหน่อยๆหยิบกับพอได้แก้ม พอได้ล้างดินออกกินเหล้าขาวนะ
คนละนิดคนละหน่อยก็แซ่บ
เออ
ของมันหน่อยเนาะ
จับหน่อยๆจับจับจับบุรตอน
อืม
มะเขือนี่ก็ว่ามันมะเขือตอแหลนตอแหลบ่
ลองกินมั้งดู <laughs> กรอบดีด้วยเนาะ
มันคืออื่นมะเขือตอแหลเนาะ
อืม
มันกรอบบ่
โอเคพี่น้อง เฮ้ยครับผม แซ่บ
เนี่ย
อืม
สี่เจครับ
สีกินเด้อ
โอ้ยปานหนังจีน
คักอีหลีครับผม
สุดยอดสุดยอด
อืมอืม นี่ครับผม
เออพักกันก็แซ่บเลยครับ
อืม สุดยอดอีหลีครับพี่น้อง เอ้ยเป็นจั่งใด
เบิดคักเบิดแหน่ครับ
วัดกากวันเนี้ยนี่
ตำบักหุ่งแห้งคัก
ตำฮวงเกี่ยงตับนั่น
แซ่บคักบ่จะว่า
ปีกเป็ดก็เหลือส่ำนั้นแหละพี่น้อง
จะว่าขายได้บ่ตำขายได้บ่
โอ้ยพ่อค้าเก่าขายบ่ได้จั่งใดเนาะ
แซ่บคัก
โอเคครับผมเดี๋ยวขอบคุณครับของผู้ชมมักฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ